สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวยพามาอยู่ที่โชว์รูมขายรถยนต์มือสองนะคะอาณาจักรรถกระบะเกรด A V88 สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะโชว์รูม V88 นะคะตั้งอยู่ถนนบางพลีกิ่งแก้วนะคะอยู่บนถนนเส้นเดียวกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะจ๊ะจุดสังเกตของทางโชว์รูมจะติดกับปั๊มบางจากเลยนะคะในช่วงของระยะเวลาในการเปิดให้บริการนะคะทางโชว์รูม V88 เปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงครึ่งปิด 17:30 น.ค่ะทางโชว์รูมของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะจ๊ะพี่ๆท่านใดที่สนใจรถยนต์มือสองสามารถโทรติดต่อสอบถามสวยได้เลยนะคะที่ 081-274-4654 นั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะสวยก็จะมาอัปเดตนะคะเป็นรถ Toyota Vigo Smart Cab นะคะเป็นรุ่น E เปิดแคปได้นะคะสำหรับตัวรถคันนี้เป็นรถยนต์ปี 2012 นะจ๊ะเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเชื้อเพลิงดีเซลนะคะใครที่สนใจและกำลังมองหารถ Vigo Smart Cab E เป็นรถเดิมๆนะคะไม่ได้แต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะสวยขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะพิเศษสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่ติดตามสวยมาจากช่องทาง YouTube และสนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะสวยมีส่วนลดมามอบให้ที่มูลค่า 10,000 บาทนะจ๊ะเหลือราคาขายให้เพียง 389,000 บาทเท่านั้นนะคะมีข้อแม้นิดนึงนะคะส่วนลด 10,000 บาทตรงนี้นะคะเฉพาะลูกค้าที่จองรถภายในเดือนกันยายน 63 นี้เท่านั้นนะคะหากเลยเดือนนี้ไปแล้วนะคะสวยต้องขายรถราคาเดิมนะคะก็คือ 399,000 บาทแต่สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะอยากได้ส่วนลดต้องจองรถภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะค่ะมาในส่วนของเงินดาวนะคะสำหรับคันนี้ใช้เงินดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทค่างวด 7 ปีผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 7,100 กว่าบาทนะคะใครที่สนใจเนาะและกำลังมองหารถมือสองกันอยู่นะคะสวยขอแนะนำรถที่โชว์รูม V88 สาขาบางพลีเลยนะจ๊ะรถทุกคันของเราที่นี่นะคะมีการรับประกันให้หลังการขายทุกคันนะคะไม่มีประวัติอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะผ่อนหมดก็ยังสามารถโอนรับเล่มกันได้ 100% นะจ๊ะเพราะฉะนั้นพี่ๆท่านใดที่ซื้อรถกับ V88 ผ่อนหมดนะคะได้รับเล่มกันอย่างแน่นอนนะคะ ค่ะสำหรับ Vigo Smart Cab รุ่น E คันนี้นะคะ จะเป็นระบบเกียร์แมนนวลเกียร์ธรรมดามี 5 สปีดนะคะ ตัวเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีมนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่น CD ก็จะเป็นแบบเก่าอยู่นะคะ ตัวเปิดแอร์ปรับแอร์ก็จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ ก่อนรับรถนะคะ ทางโชว์รูมของเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยทำความสะอาดแล้วก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยของตัวรถให้นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับพี่ๆนะจ๊ะ ค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจรถกระบะมือ2คันนี้นะคะ นอกจากจะได้ส่วนลดที่มูลค่า 10,000 บาทแล้วนะคะ วันออกรถสวยมีบัตรเติมน้ำมันมามอบให้ด้วยที่มูลค่า 1,000 บาทนะคะ แจ้งนิดนึงนะคะ โปรโมชั่นบัตรเติมน้ำมันมีจำนวนจำกัดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้ส่วนลด 10,000 บาทนะคะ อยากเป็นเจ้าของตัวรถคันนี้นะคะ สวยแนะนำเลยนะคะ รถที่นี่ซื้อไปไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน 100% นะคะ ใครที่สนใจแต่ว่ายังติดปัญหาในเรื่องของเอกสาร ติดปัญหาในเรื่องของเครดิตนะจ๊ะ สามารถโทรมาพูดคุยนะคะ หรือปรึกษากับสวยก่อนออกรถกันได้เลยนะคะ ที่ 081-274-4654 นั่นเองค่ะ ลูกค้าติดแบ็คลิสต์นะคะ สามารถเป็นคนกู้ร่วมแล้วก็เป็นคนค้ำประกันได้อยู่นะคะ แต่ไม่สามารถเป็นผู้เช่าซื้อได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีไฟแนนซ์รองรับนะคะ แต่สามารถเป็นคนกู้ร่วมหรือคนค้ำประกันได้อยู่นะคะ และสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้แต่ว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่รายได้น้อยนะคะ สวยแจ้งไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีรายได้น้อยนะคะ สามารถซื้อร่วมกันได้นะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ สามารถซื้อร่วมกันได้นะจ๊ะ สามารถเอารายได้มารวมกันได้ ใครที่สนใจและยังกังวลอยู่นะคะ สามารถโทรมาพูดคุยหรือปรึกษาก่อนออกรถกันได้เลยนะคะ ที่ 081-274-4654 นั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ สวยฝากพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สวยด้วยนะคะ ในช่องทาง YouTube ทางเพจ Facebook นะคะสำหรับวันนี้สวยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ